เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทาครีม Instantly Ageless นะคะ ข้างนี้ทาแล้วนะคะนี่ค่ะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวจะทาสองข้างเลย
นักเรียนเลยเหรอ
วอร์มครีมนะคะ แล้วก็แตะบริเวณ ตั้มจะเป็นคนที่มีหลุมสิวนะคะ เป็นหลุมสิวริ้วรอยจากสิว แผลเป็นจากสิวนะคะ Ageless ช่วยได้ด้วยนะคะ นะคะครีมตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาที่หน้าเป็นหลุมสิว หน้าเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทาครีมมาค่ะบริเวณที่ มีปัญหานะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่ทาฝั่งโน้นไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการทาอีกฝั่งหนึ่ง ใช้เป็นประจำนะคะ หลุมสิวอะค่ะ จะตื้นขึ้นเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าจะหายไปนะคะ นี่ค่ะ วิธีใช้เราก็แตะบริเวณ แตะครีมบริเวณที่มีปัญหา ริ้วรอยหน้าผาก ร่องแก้ม ตีนกา ถุงใต้ตาใช้ได้หมดเลยนะคะ ตบครีมย้ำๆตบเบาๆนะคะ ให้ครีมซึมลงไปใต้ผิว แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 2-5 นาที
ความสามารถรอที่แล้วเนาะ ความสามารถมันจะรอไหม
ตอนนี้ทำหน้านิ่งๆก่อนนะคะ เวลาขณะที่เราทาค่ะ ก็ทำหน้านิ่งๆนี่ค่ะครีมกำลังจะเซ็ตตัวเห็นไหมคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึง2 นาทีนะคะนี่ค่ะ เริ่มตื้นขึ้นแล้วนะคะ หน้าเรียบเนียนขึ้นแล้วนะคะ นะคะสำหรับตั้มเนี่ยนะคะ หลุมสิวก็ใช้เวลาประมาณ2 นาทีนะคะ นะคะรอยหลุมสิวต่างๆริ้วรอยตื้นขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะ นะคะ ทาทั้งหน้าเลย โอเคนะคะ ตอนนี้ทาทั้งสองหน้าแล้วนะคะ จากหน้าที่เป็นหลุมสิวนะคะ อันนี้ก็ หายไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูภาพนิ่งกันนะคะ โอเคนะคะใครมีปัญหานี้ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ Instantly Ageless ซองนี้ช่วยได้ค่ะ